วันนี้เป็นคือวันที่2ที่เพชรบูรณ์ ตอนนี้เราอยู่บนภูทับเบิกค่ะ แล้ววันนี้ เราก็อยู่กันที่นี่ ตอนนี้กำลังรีวิวห้อง อันนี้คือทางเดินขึ้นมาค่ะ คือวิวนี่คือแบบ วิว คือ10ให้100ที่สุดของวิว คือสวยที่สุด สวยมาก สวยมากๆ แต่ที่พักตรงนี้ ไม่เหมาะสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กนะ มีเด็กไม่ควรค่ะ เพราะว่าสูงมาก แล้วก็จะมีช่องอยู่ตรงนี้ อันนี้คือวิวด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในห้อง เป็นลักษณะของ กระโจมนอนดูดาวได้ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ ดูจากลักษณะการร้อยเชือกแล้วน่าจะแข็งแรงมาก ไม่เหมาะกับคนที่กลัวความสูงอย่างแรง เพราะสูงมาก มากๆจริงๆ ตรงนี้จะเป็นแปลงกระหล่ำนะ แต่เขาเพิ่งปลูก ถ้ามาตอนช่วงที่แบบว่ากระหล่ำใกล้ๆจะเก็บก็ภาพก็น่าจะวิวก็น่าจะสวยขึ้นไปอีก ชืบนั่นก็คืออยู่ไกลๆตรงนู้นก็จะเป็นวัด ชืบ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในห้องกัน คือห้องคือเปิดเข้าไปคือแบบไม่เหม็นอับ ห้องคือแบบหอมมาก มีประตู เริ่มรีวิวจากประตูเลยจ้า นี่นะ ประตู อันนี้เข้าไป นี่ ในห้องเป็นแบบนี้นะ นี่เลย เปิดผ้าม่านออกดูวิวหลักล้าน คือสวยมาก ชึบชึบ มีกระจก อันนี้ราวแขวนผ้า เตียงนอน มี กาน้ำร้อนให้ค่ะ ที่สำคัญมีไดร์เป่าผมให้ด้วย มีแก้วไวน์ มีพัดลมตัวซึ่งมินิมาก แล้วก็นี่มีที่นั่งข้างใน แล้วก็มี slipper ให้ตรงนี้ อันนี้พัดลมดูดความร้อน เราไปดูในห้องน้ำดีกว่า เฮ้ย ห้องน้ำใช้ได้ ห้องน้ำคือใช้ได้เลย ขนาดใช้ได้ อุปกรณ์ค่อนข้างครบครัน ชึบชึบชึบ มีฝักบัวจ้า ห้องน้ำคือใช้ได้เลย รีวิวไปตั้งนาน อันนี้คือรีสอร์ทอะไรนะ ชึบ หาชื่อรีสอร์ทก่อน ไร่ตะวันแดงภูทับเบิก ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ตะวันแดงภูทับเบิก คือสวยมากๆค่ะ